ค่ะ ไปต่อกันที่
อืม
Side Story วันนี้มีอะไรนะพี่เจ
เรื่องราวของสุทธินันท์พุกหอม
ค่ะ
อาทำไม
เป็นตัวแทนของนักเตะทีมชาติอะไรกันเพราะว่าหลายคนบอกว่านักเตะชุดนี้หล่อเ
ครับ
ค่ะ
ก่งอยากรู้ว่าเวลาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
อืม
อ๋อเขาพกอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมอ้าวพี่ก็จะได้เห็นหมดเลยใช่ไหมว่าข้างในเขามีอะไร
ครับ
อืม
ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอยากรู้ละ
นะครับ
แรงที่สุด ฮอตที่สุด ในแวดวงกีฬาไทยชั่วโมงนี้ แน่นอนครับว่าต้องเป็นทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรา ถ้าได้ไปปรากฏตัวที่ไหน แฟนบอลชาวไทยจะต้องต้อนรับด้วยเสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวไปหมด ซึ่งในบรรดาซุปตานักฟุตบอลของไทยเรา ก็มีอยู่หนึ่งหนุ่มที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นใน Instagram ของเจ้าตัว ที่มีคนติดตามมากกว่าแสนคน หนุ่มหน้าเข้มปราการเหล็กจากฉลามชล เอ็มสุทธินันท์พุกหอม กับข้อสงสัยที่แฟนคลับของเจ้าตัวอยากรู้ซะเหลือเกิน ว่าเอ็มพกอะไรไว้ในกระเป๋าถือ ซึ่งวันนี้ข้อสงสัยนี้จะกระจ่างแน่นอน เพราะเจ้าตัวจะมาเปิดกระเป๋าให้เราดูกันจะๆไปเลย
กระเป๋าใบนี้ก็คงคนก็คงรู้จักกันเยอะครับก็เป็นหลุยส์วิตตองครับ ผมคิดว่าผมซื้อมาเอาไว้ใช้เดินทางแบบไปต่างประเทศครับขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางที โทรศัพท์หรือกระเป๋าตังค์เนี้ยผมขี้เกียจใส่ในกระเป๋ากางเกงอะไรเงี้ยอยากจะ ไขข้อข้องใจทุกคนนะครับก็มันไม่มีอะไรครับเปิดเข้ามาก็มันก็ไม่เชิงกับกระเป๋าโดเรมอนเท่าไหร่ครับก็ มีกระเป๋าตังค์ครับ กระเป๋าตังค์มีตังค์ครับมีบัตรเยอะแยะมากมายครับอย่างที่บอกครับเป็นผมเอาไว้เดินทางครับก็เลยมี ที่เขาเรียกว่า power bank หรอหรือว่าอะไรเป็นที่ชาร์จแบตสำรองครับผม คือ ทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะครับบางทีอยู่บนรถบัสบ้างอยู่บนเครื่องอะไรเงี้ยครับก็ ฟังเพลงแล้วแบตหมดอะไรเงี้ยเอาไว้ติดตัวครับ แล้วก็ โทรศัพท์ครับ ของผมเองมีเครื่องเดียวครับผม
เปิดเผยหน้าภาพทางหน้าจอได้ไหมอะ
รู้ได้ไงครับ
แค่อยากถามอันนี้ถามว่าเปิดเผยภาพไม่ยังไม่เห็นเลยถาม
<laughs> ฮะ ก็ ถามเหมือนเห็น ดูได้ครับ ขาดไม่ได้ครับมี power bank แล้วก็ต้องมีที่ชาร์จแบตกับ หูฟังครับเพราะผมเป็นคนชอบฟังเพลงผมฟังได้หมดนะแต่แนวเพลงผม มันจะออกแนวแบบลาตินนิดๆนะครับเหมือนเพลงประกอบภาพยนตร์Fast 7อะไรเงี้ยครับพวกแนวนั้นมากกว่าฮิปฮอปอะไรเงี้ย R&B ฮิปฮอปครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือขาดไม่ได้คือปากกาครับผมจะเอาไว้ ฉุกเฉินตอนประมาณว่าเขียนใบเข้าเมืองครับ ต่างประเทศฮะไม่งั้นก็หากันวุ่นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยติดกระเป๋าไว้ตลอดจะเดินทางไปไหนก็จะเอาไปด้วยถ้าไม่ลืมนะครับ ฮะ
อันนี้เหมือนประมาณว่าไปหยิบของใครมาหรือเปล่าคะ
มี เปล่านี่เลือกเองด้วยนะครับผมชอบสีฟ้าผมเลยเลือกเองแล้วก็ เป็นลูกอมครับลูกอมครับ เอาไว้กันปากเหม็นครับ <laughs> ครับไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ครับมี
โชว์
ก็อันนี้เป็นเงินครับ เป็นเงินอีกก้อนหนึ่งที่ยังไม่ได้เอาเข้าธนาคารครับ
เคลียร์ทุกซอกทุกมุม เปิดกันให้ดูเต็มๆ กับข้าวของต่างๆ ในกระเป๋าถือใบโปรดของเอ็มสุทธินันท์แฟนคลับของเจ้าเอ็มก็น่าจะได้คำตอบกันแล้วนะครับ
หวี เพราะอะไรคะ
ไอ้ขั้นตอนตรงตกแต่งผมคือมันหลังจากอาบน้ำเลยครับคือมันไม่มีอยู่ในกระเป๋านี้แน่นอนครับเพราะว่าผมจะไม่ค่อย เอาเดินทางไปด้วยเอาเดินทางไปด้วยใช่ครับแต่ว่าจะอยู่ในกระเป๋าใหญ่กระเป๋ารวมกับพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับ
ส่วนภารกิจสำคัญของเจ้าเอ็มและเพื่อนๆขุนพลช้างศึกก็คือ การพาไทยเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกให้ได้ ซึ่งล่าสุดขุนพลช้างศึกก็บุกไปชนะทีมไต้หวันถึงบ้าน 2-0 ทำให้เส้นทางของเราสดใสขึ้นอีกเยอะ แฟนคลับทุกคนก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้ทีมช้างศึกของเรากันนะครับ เอาไทยแลนด์สู้ๆ
เห็นแล้วอยากถามเลยว่าที่โทรศัพท์แบตหมดฟังเพลงหรือว่าคุยโทรศัพท์หรือแชทกับใคร
อ่า หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ
สำหรับ